สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ NBT South รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันทาง NBT Nakhon Si Thammarat วันนี้ค่ะวันอังคาร สิบห้านาฬิกาเจอกับดิฉันจิตเลขาสุคนทจรเป็นประจำค่ะมีเรื่องอะไรน่าสนใจหยิบมาฝากคุณผู้ชมกันแน่นอนนะคะหลายท่านติดตามผ่านเครื่องรับโทรทัศน์ค่ะทีวีดิจิตอลกดหมายเลขสิบเอ็ดเช่นเคยบอกกันทุกครั้งที่เจอกันเลยนะคะแต่ถ้าใครไม่ได้ดูทีวีไม่สะดวกเปิดโทรทัศน์ตอนนี้นะคะสามารถดูไลฟ์ได้ที่ Facebook Fanpage NBT Nakhon Si Thammarat V.2 Facebook Fanpage NBT ภาคใต้เข้ามาชมแล้วกดไลค์กด Follow นะคะกดแชร์อะไรก็ได้ค่ะเป็นกำลังใจให้ทีมงาน NBT Nakhon Si Thammarat กันด้วยค่ะรายการของเราวันนี้ค่ะหยิบยกหนึ่งเรื่องที่เป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องที่ส่งผลกระทบต่อเด็กไทยนะคะนั่นก็คือคำว่าบูลลี่มันเกิดขึ้นในยุคนี้แล้วมันก็กระทบเป็นวงกว้างในเรื่องของความรู้สึกพฤติกรรมอะไรต่างๆนานานะคะแล้วก็จะเชื่อมโยงไปสู่ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับเด็กของเราด้วยนะคะบูลลี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะคะเป็นเรื่องใหญ่ที่วันนี้ต้องคุยกันค่ะซึ่งเราได้รับเกียรติมากๆวันนี้จากคุณหมอนะคะ เรียกว่าดูแลเกี่ยวกับจิตเวชเด็กนะคะและวัยรุ่นจากโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชเห็นความสำคัญในเรื่องนี้อยากจะมาชวนคิดชวนคุยนะคะทั้งพ่อแม่ผู้ปกครองทั้งโรงเรียนหรือว่าทั้งมาตรการต่างๆในการดูแลเด็กของเราให้เติบโตไปอย่างมีคุณภาพวันนี้รายการต้อนรับแพทย์หญิงธันริการพิทักษ์วงศ์ค่ะนายแพทย์ชำนาญการสาขาจิตแพทย์เด็กและวัยรุ่นโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชสวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
เจอกับคุณหมอแอร์นะคะแล้วก็พูดคุยกันถึงเรื่องของเด็กๆนะแต่ว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กๆเป็นเรื่องเด็กที่เป็นเรื่องใหญ่นะคะนั่นก็คือการบูลลี่
ใช่ค่ะ
มันเกิดขึ้นแล้วในยุคนี้สมัยนี้แต่ก่อนไม่เคยได้ยินนะคุณหมอคำว่าบูลลี่นะคะแต่ว่ายุคนี้เนี่ยต้องปฏิเสธไม่ได้ว่าเด็กก็เติบโตมาด้วยการอาจจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเป็นคุณหมอเด็กที่ดูแลเรื่องของจิตเวช
อืม ใช่ค่ะ
ในเด็กนะคะตอนนี้คำว่าบูลลี่มันเกิดขึ้นมาแล้วคุณหมอมันคืออะไรบูลลี่มันไม่เหมือนกับการกลั่นแกล้งระหว่างเพื่อนกันธรรมดาอย่างไรมันต่างกันยังไงคุณหมอคะ
โอเคค่ะ ก่อนที่หมอจะตอบคำถามนี้นะคะ หมอชวน เอ่อ ผู้ชมทางบ้านนิดนึงนะคะว่า อ่า หลังจากจบรายการนะคะ หมอมีคำถามหนึ่งฝากผู้ชมทางบ้านก่อนค่ะ ลองคิดตามนะคะว่าถ้าเกิดเราเนี่ย อ่า ในฐานะผู้ใหญ่หรือว่าครูหรือว่า อ่า ผู้ปกครองอะค่ะ
ค่ะ
เราเกิดแบบเพิกเฉยหรือว่าเราบังเอิญแบบเฉยเมยกับเรื่องการบูลลี่หรือว่าการกลั่นแกล้งนะคะ แล้วเรากลับมองว่ามันเป็นแค่เรื่องของการล้อเล่นธรรมดา ลองคิดภาพตามนะคะว่ามันจะเกิดผลกระทบอะไร ทั้งทางด้านอารมณ์ความคิดพฤติกรรมกับบุตรหลานของเราในอนาคต ตั้งแต่ระยะสั้นและก็ระยะยาวอ่ะทีนี้เดี๋ยวฝากไว้เป็นคำถามให้ท่านผู้ชมตอบคำถามในใจก่อนนะคะทีนี้กลับมาที่คำถามของคุณโบว่าการบูลลี่คืออะไรนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ภาษาไทยก็คือมันคือการกลั่นแกล้งนะคะ คำถามคือเออมันต่างมันต่างยังไงกับการล้อเล่น
ค่ะ
ถูกไหมคะอ่ะสมมตินะคะว่าถ้าเกิดหมออยู่ๆนั่งกับคุณโบแล้วบอกเรียกคุณโบว่าเต้าอ้วน
เต้าอ้วน
อ่า
อ้าว ทำไมพูดความจริงล่ะ
<chuckles> คำถามคือว่าอ่ะอันนี้เรียกว่าการบูลลี่หรือเปล่าคะ
อ่า ถ้าพี่โบฟังนะคะ
อื
แล้วคุณหมอมาเรียกพี่โบว่าเต้าอ้วน
ม
อันเนี้ยด้วยความที่เราคุยกันก่อนหน้านี้แล้ว ก็จะมองว่าหมอหยอก
อืม อืมโอเค
อ่าแต่ถ้าเมื่อไหร่หมอเรียกพี่โบว่า นางยักษ์
<chuckles>
<laughs> อันเนี้ยพี่โบมองว่ามันกระทบจิตใจมากกว่า
อืม
อ่า แต่ถ้าเกิดแบบเต้าอ้วน คล้ายๆเราหยอกกัน
อืมอืม
อันเนี้ยน่าไม่รู้ตอบถูกหรือเปล่าเป็นความรู้สึกส่วนตัว <chuckles>
อาถูกต้องเลยค่ะ อ่ะทีนี้การอ่านี่นี่ขนาดความรู้สึกส่วนตัวนะคะอ่ะทีนี้ถ้าเราดูตามนิยามเลยนะคะก็คือการบุลลีอะค่ะหลักการมันก็คือว่ามันคือการกระทำอะไรก็ได้นะคะที่คนกระทำอะค่ะเขาส่งอะไรบางอย่างไม่ว่าจะเป็นคำพูดการกระทำอ่าการทำร้ายร่างกายหรืออะไรก็ตามไปยังผู้ถูกกระทำแล้วทำให้ผู้ถูกกระทำนั้นน่ะค่ะหรือหมอขออนุญาตใช้คำว่าเหยื่ออะค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
เขาเกิดความเจ็บปวดทางกายหรือทางใจนะคะแล้วก็ผู้กระทำหรือผู้ล่าขอใช้คำว่าผู้ล่านะคะเขาก็จะมีเจตนาที่อยากจะทำให้เกิดอะไรบางอย่างนะคะและที่สำคัญนะคะการกระทำนี้มันจะต้องเกิดซ้ำๆนะคะแล้วก็มันจะเห็นภาพของการที่อ่าอย่างเช่นถ้าเราพูดว่าเต้าอ้วนอ่ะมันจะได้มันจะไม่ได้มีเรื่องของลำดับขั้นของอำนาจนะคะแต่ถ้าเกิดมันเป็นการกลั่นแกล้งเนี่ยมันจะเห็นภาพเลยว่าผู้กระทำเนี่ยจะมีอำนาจเหนือกว่าผู้ถูกกระทำเสมอนะคะอันนี้จะเป็นลักษณะของการกลั่นแกล้งที่ไม่ใช่การล้อเล่นแบบธรรมดาค่ะ
ค่ะ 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 โดนซ้ำๆ ทำซ้ำๆ ทำร้ายจิตใจกันซ้ำๆนะคะ คุณหมอดูแลเกี่ยวกับเรื่องของเด็กที่มีปัญหาในเรื่องของพฤติกรรมก็ว่าได้นะคะ หรือว่าเด็กที่โดนผู้ที่มีพฤติกรรมแบบนั้นกระทำมา
ค่ะ
เมื่อสักครู่คุณหมอแตะไปที่สองคำก็คือเหยื่อและผู้ล่า
ใช่ค่ะ
วงจรนี้ประกอบไปด้วยเหยื่อและผู้ล่าเพียงสองฝ่ายเท่านั้นหรือคะ หรือว่า
อา
มีผู้ร่วมกระบวนการอื่นๆด้วยหรือไม่อย่างไร
โอเคค่ะจริงๆแล้วในการกลั่นแกล้งนะคะถ้าเกิดดูให้เห็นภาพนะคะจะมีเอ่อจริงๆก็คือเยาวชนของเรานี่แหละถูกไหมคะก็คือเด็กของเรานะคะแล้วในการกลั่นแกล้งเนี่ยจะประกอบด้วยทั้งหมดห้าตัวละครด้วยกันนะคะคนที่หนึ่งก็คือจะเป็นเอ่อผู้ถูกกระทำหรือว่าเหยื่อนะคะซึ่งโดยส่วนใหญ่เดี๋ยวจะพูดอีกทีว่าเหยื่อเขาก็จะมีปัจจัยบางอย่างที่ทำให้เขาเนี่ยมักจะเป็นเหยื่อเสมอเลยนะคะแล้วก็เหยื่อส่วนใหญ่เนี่ยจะมีทักษะบางอย่างที่เขาขาดค่ะเช่นทักษะการเข้าสังคมทักษะการ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรียกร้องสิทธิ์บางอย่าง ทักษะความกล้าหาญในการที่จะตอบโต้กลับไป ทักษะการปฏิเสธอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เหยื่อก็มักจะเป็นผู้ ผู้ที่โดนกระทำนะคะ กลุ่มที่สองนะคะก็คือผู้ล่าหรือว่าผู้กระทำค่ะ
ค่ะ
เด็กกลุ่มนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กที่มีปัจจัยบางอย่าง แต่ว่าเขาก็มักจะมีทักษะของการขาดความเห็นอกเห็นใจนะคะ แล้วก็ขาดทักษะการควบคุมอารมณ์ การยับยั้งชั่งใจ ทำให้เขาเนี่ยมักจะใช้วิธีนี้ในการกระทำบางอย่าง เพื่อตอบสนองอะไรบางอย่างให้เขานะคะ
ค่ะ
แล้วก็บุคคลที่สามนะคะ คือกองเชียร์ค่ะ เด็กกลุ่มนี้ส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะเป็นเด็กที่เหมือนเขา เขาก็อาจจะก้ำกึ่งนะ บางทีเขาก็ลึกๆเขาก็อาจจะอยากช่วยเพื่อน แต่ว่าเขาก็อาจจะมีความรู้สึกว่าถ้าอยู่ฝั่งนู้นจะปลอดภัยกว่า อ่ะ เขาก็อาจจะเป็นผู้เชียร์โดยที่เขาไม่รู้ตัวว่าบางทีมันก็มีผลกระทบตามมาเยอะนะคะ กลุ่มที่สามก็คือผู้ ผู้เพิกเฉยค่ะ ผู้เพิกเฉยเนี่ยบางทีเขาอาจจะเคยเป็นผู้ช่วยเหลือมาก่อน
ค่ะ
นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นกองเชียร์มาก่อน แต่ว่าสุดท้ายเขาก็เรียนรู้ว่าไอ้การอยู่เฉยๆเนี่ยอาจจะทำให้ฉันรอดที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเราเจอว่าผู้เพิกเฉยเนี่ยเจอเยอะมากนะคะ ในวงจรของการบูลลี่ค่ะ แล้วก็กลุ่มสุดท้ายค่ะ เป็นกลุ่มที่เราจำเป็นต้องเอ่อกระตุ้นส่งเสริม แล้วก็ทำให้กลุ่มนี้เขาเพิ่มจำนวนมากขึ้นนะคะ ก็คือผู้ช่วยเหลือค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเด็กกลุ่มนี้ส่วนใหญ่เนี่ยเขามักจะโตมาในบ้าน หรือว่ามีทักษะบางอย่างติดตัวมานะคะ ซึ่งเป็นทักษะพิเศษเขา อ่า เช่นความสามารถในการปรับตัว ความสามารถในการ อ่า ช่วยเหลือผู้อื่น ความสามารถในการกล้าแสดงออก ความมั่นใจ
ค่ะ
อ่า การจัดการอารมณ์ สามารถแก้ปัญหาได้ อ่ะ พวกนี้เขาก็จะสามารถช่วยเหลือเพื่อนที่โดนกระทำ แต่กลุ่มพวกนี้ก็จะมีน้อยมากๆเลยค่ะ
ค่ะ การที่เราจะเจอผู้ร่วมกระบวนการทั้ง ห้า ตัวละครอย่างที่คุณหมอบอกนะคะ เรามองภาพโรงเรียนเลยคุณผู้ชมนะคะเด็กๆจะไปรวมตัวกันอยู่ที่โรงเรียนโดยมีคุณครูเป็นผู้ดูแล
ค่ะ
ซึ่งเราปฏิเสธไม่ได้ว่าครูหนึ่งคนบางครั้งดูแลน้องๆนักเรียนเยอะมากนะคะ อาจจะต้องช่วยเหลือกันระหว่างครอบครัวคุณหมอและโรงเรียนอย่างที่บอกไปนะคะ ว่าเราจะมีมาตรการอย่างไรว่าอ่ะในโรงเรียนมีนักเรียนที่ขี้แกล้งอ่ะเป็นผู้ล่านะคะ แล้วก็มีนักเรียนที่เป็นเหยื่อนะคะ ตรงนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่ามีอยู่แล้วนะคะ
อืม
คุณหมอคะเด็กณปัจจุบันที่คุณหมอมีข้อมูลเนี่ยที่เขาโดนบ่อยๆ เขาโดนบูลลี่ระแบบเขาเรียกว่ารูปแบบยังไงคะ
ค่ะ
โดนทางกายวาจาจิตใจอะไรต่างๆเนี่ยเท่าที่คุณหมอดูแลน้องๆมาเป็นยังไงบ้างคะตรงนี้
โอเคค่ะ จริงๆก็มีหลากหลายนะคะแต่ว่าถ้าเราจะแบ่งการบูลลี่เนี่ย
ค่ะ
เราจะแบ่งได้ทั้งหมด สี่ ประเภทนะคะ
ค่ะ
อันที่หนึ่งเลยค่ะ ก็คือการบูลลี่ทางวาจา อันนี้พบมากที่สุดประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ค่ะ
มันง่ายมากค่ะ เพราะว่าวาจามันอยู่กับที่เราใช่ไหมคะ อ่า แค่เราเปล่งวาจาอะไรออกไป เพียงชั่ววินาทีหนึ่ง แล้วเราก็อาจจะลืมคิดถึงหัวอกของคนอื่นนะคะซึ่งก็มันเป็นก็เป็นการบูลลี่แล้วอันที่หนึ่งถูกไหมคะ
ค่ะ
อ่ะ แล้วก็การบูลลี่ในวาจาเนี่ยมีหลายรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการนินทา การเสียดสี อ่า การพูดถึงจุดอ่อนของ ของเหยื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่า
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นรูปแบบแรกนะคะ จะเจอบ่อยที่สุด แล้วก็ในเด็กไทยจากงานวิจัยพบว่าจะเจอรูปแบบนี้มากที่สุดนะคะ อันที่สองก็คือการบูลลี่ทางด้านร่างกายค่ะ ก็ไม่ว่าจะเป็นการผลัก การเตะ การต่อยนะคะ โอเค แล้วก็อย่างที่สามก็คือจะเป็นการบูลลี่ใน ในโลกออนไลน์นะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะเริ่มเพิ่มขึ้นประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ อ่า เช่นการโพสต์ข้อความบางอย่าง อ่า ที่มีการพูดถึงอะไรที่ไม่ดี หรือบางทีการ อ่า อัดคลิปแบล็กเมล์อะไรบางอย่างนะคะ อ่า แล้วก็อันสุดท้ายก็คือเป็นการบูลลี่ที่บางคนคาดไม่ถึงว่านี่คือการบูลลี่นะคะ ก็คือการบูลลี่ทางสังคมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการที่เราแบบเตะใครสักคนออกจากกลุ่ม ปฏิเสธการเข้ากลุ่ม อ่า ดูหมอเคยเจอเด็กที่มาหาหมอด้วยภาวะซึมเศร้า ทำร้ายตัวเอง แล้วก็พอย้อนกลับไปเขาก็เจอเพื่อนเนี่ย อ่า เอาเรื่องเขาไปบอกทั้งโรงเรียนที่ไม่จริง อ่ะ ทำให้ทุกคนเนี่ยแบบไม่ ไม่รับเขาเข้ากลุ่มอย่างเงี้ยค่ะ มันก็กระทบจิตใจเขามากๆค่ะ
อันนี้หมอให้คำปรึกษาหรือว่าแนะนำน้องในเคสแบบนี้ไปยังไงบ้างคะ
หมายถึงผู้ที่โดนกระทำ
ใช่
โอเคค่ะ
ค่ะ
เอ่อ ในผู้ที่โดนกระทำอะค่ะ อันที่หนึ่งคือพอเขามาหาเราอะค่ะ เราต้องประเมินรอบด้านก่อนค่ะ แล้วเราก็หาสาเหตุ แล้วปัจจัยต่างๆค่ะ อย่างเช่น อะ มีภาวะซึมเศร้าหรือยัง มีภาวะทางอารมณ์หรือยัง อะ ถ้ามีเราก็รักษาโดยการให้ยาค่ะ นอกจากนั้นเราก็อาจจะต้องมีการค้นหาดูว่าอะไรคือเป็นปัจจัยเสี่ยงของเขาที่ทำให้เขาโดนกระทำบ่อยๆ เช่น เขามีการขาดทักษะตรงไหน อะ เขามี อ่า การขาดทักษะด้านไหนอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้หมอก็จะใช้วิธีการในการ อ่า บำบัด หรือว่าการฝึกทักษะ หรือบางทีการฝึกผู้ปกครองให้กลับไปฝึกทักษะตรงนี้กับเด็กค่ะ ก็จะพอช่วยเยียวยาแล้วก็ เอ่อ ป้องกันไม่ให้มีการเกิดซ้ำได้ค่ะ
ค่ะ เคสที่ถูกเพื่อนบุลลีแล้วก็มาหาคุณหมอตอนนี้มีเยอะไหมคะที่ผ่านมาให้ดูแล
อืม มีเยอะมากๆค่ะแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็มีตั้งแต่ว่ามาแบบรุนแรงแล้ว
อืม
ก็คือเขาถูกกระทำมาเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
อ่า จนสุดท้ายก็มาจบที่การทำร้ายตัวเอง หรือว่ามาจบด้วยการ อ่า ปัญหาพฤติกรรมอารมณ์ที่มันรุนแรงขึ้นนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ชวนคิดก็คือว่าจริงๆการบูลลี่อะค่ะ
ค่ะ
มันเริ่ม มันเริ่มได้ตั้งแต่วัยอนุบาลเลยนะคะ อ่า จริงๆก่อนอายุสามขวบนะคะ ก่อนอายุสามขวบเนี่ย เราเชื่อว่าพัฒนาการสมองหรืออะไรของเขาเนี่ย มันเป็นลักษณะที่เขายังควบคุมกำกับตัวเองไม่ได้
ค่ะ
เด็กสามขวบเนี่ยค่ะ บางทีเขาไม่ได้มีเจตนาที่จะ อ่า บูลลี่คนอื่นนะคะ แต่ว่ามันจะมีพฤติกรรมอันหนึ่งค่ะ ที่เรียกว่า pre-bullying behavior ก็คือพฤติกรรมก่อนการบูลลี่ค่ะ เช่นอะไรบ้าง เช่น บางทีเด็กโรงเรียนอนุบาลนะไปถึงก็แบบแย่งขนมจากมือเพื่อน อะ หรือว่าไปเอาขาไปเตะ ไปเตะเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือไม่ก็เหมือนไปทำอะไรบางอย่างไปล้อเขาอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเด็กคนนั้นนะคะที่เป็นเด็กอนุบาลคนนั้นน่ะ เขาไม่ได้เจตนาจะทำให้เพื่อนเจ็บใจ
ค่ะ
แต่มันเป็นความสนุกตามวัยอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ สิ่งสำคัญก็คือว่าถ้าผู้ปกครองมองข้ามและมองว่าเออเขาแค่แหย่เล่นนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพฤติกรรมก่อนการบูลลี่เนี้ยจะค่อยๆก่อร่างสร้างตัวผู้ล่าเนี่ย <laughs> ให้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดเขาก็อาจจะกลายเป็นผู้ล่าโดยสมบูรณ์นะคะ
ค่ะ
ดังนั้นสิ่งสำคัญค่ะก็คืออันที่หนึ่งผู้ปกครองและครูเนี่ยต้องไม่มองข้ามเลยนะคะ ไอ้พฤติกรรมเล็กๆเหล่าน้อยๆเหล่านี้ค่ะ เราจะต้องมีการ อ่า เตือน มีการสอน อ่ะ ทีนี้ในเด็กอนุบาลเนี่ยมันก็สอนได้หลายรูปแบบ อ่ะ อย่างเช่นก็สอนแบบตรงๆได้เลย อย่างเช่นหนูทำอย่างนี้กับเขาแล้วเขารู้สึกยังไง อย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเราอาจจะนอกจากสอนตรงๆก็คือการสอนผ่านเรื่องเล่าหรือนิทาน อย่างเงี้ยค่ะ คือให้เห็น ให้เด็กเขาค่อยๆเห็นผลกระทบ อ่ะ ความรู้สึกของคนอื่น ผลกระทบที่มีกับเขาค่ะ แล้วก็ค่อยๆสอนเขาว่าพฤติกรรมเหล่านี้ถ้าทำแล้วมันจะมีผลกระทบยังไง หรือบางทีเราก็ต้องปรับพฤติกรรมเขา เช่น ถ้าหนูทำแบบนั้นอีก แม่อาจจะจำกัดงดดูการ์ตูน โนโนไปเลย สาม วัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อ่ะ ของพวกนี้มันก็จะค่อยๆทำให้เด็กเนี่ยที่เขาตอนแรกเขาไม่รู้เนี่ย เขาก็รู้ รู้ตัว แล้วก็ยับยั้งควบคุมตัวเองได้ มีทักษะที่จะเห็นใจคนอื่นเป็น โอกาสที่เขาจะพัฒนาไปเป็นผู้ล่ามันก็จะน้อยลงค่ะ
ค่ะ คุณหมอก็จะพยายามเน้นว่าเราอย่าเมินเฉย ทั้งคุณหมอเอง ผู้ปกครอง คุณครูก็ถ้าเจอพฤติกรรมน้องๆแบบนี้ก็ไม่เมินเฉย ก็ต้องไปช่วยกันตักเตือน หรือว่าดึงน้องๆกลับมาด้วยวิธีการต่างๆทีนี้ในบริบทที่ต่างไปก็คือลูกเป็นคนขี้เล่นนะคะหมอ
ใช่
อ่า ขี้แหย่เพื่อนนะคะหมอ ไม่เห็นเป็นไรเลยค่ะ น่ารักมากเลยค่ะหมอ
อืม
จนกว่าจะถึงระดับไหนถึงจะต้องแบบเป็นผู้ป่วยเต็มขั้นแล้ว คุณพ่อคุณแม่ถึงจะยอมรับว่าพฤติกรรมแบบนี้มันไม่ควรอะไรต่างๆ ตรงนี้คุณหมอทำความเข้าใจยังไงได้บ้าง
อาโอเคค่ะ จริงๆแล้วถ้า ถ้าถึงขั้นเข้ามาหาหมอ ส่วนใหญ่มันจะเป็นปัญหาแล้ว
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อ่า แต่ว่าถ้ายังไม่มาหาหมอทีอย่างเงี้ยค่ะ อ่า บางที เอ่อ ถ้าโรงเรียนมีมาตรการคุณครูอาจจะเป็นอีกตาหนึ่งที่คอยสะท้อนค่ะอย่างเช่นหมอเคยมีประสบการณ์เช่นบางทีพ่อแม่ก็เขาก็อาจจะมองว่านี่ไม่ใช่การบูลลี่อ่า
ค่ะ อืม
แต่คุณครูที่เขาละเอียดอ่อน แล้วก็มองอีกมุมนึงแล้วดูแลเด็กมานาน เขาก็จะเป็นกระจกสะท้อนพ่อแม่ แล้วก็คอยใช้คำถามแหละค่ะว่าเออแต่เขาทำแบบนี้นะ มันจะเกิดแบบนี้นะ
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้ผู้ปกครองเขาก็จะเริ่มเกิดความเอะใจ แล้วก็ตระหนักค่ะ บางทีผู้ปกครองบางท่านเขาก็อาจจะไม่รู้จริงๆ
ค่ะ
นะคะ นั้น นั้นการที่ถ้าโรงเรียน อ่า คุณครูหรือบุคคลอื่นๆเขารับรู้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สามารถที่จะช่วยกันสะท้อน แล้วก็กระตุ้นความตระหนักรู้ ตรงนี้มันก็จะช่วยมากๆที่จะป้องกันไม่ให้เกิดเป็นลักษณะบูลลี่ที่มันรุนแรงขึ้นในอนาคตค่ะ
ค่ะ จริงๆแล้วก็ต้องมองว่าต้องช่วยกันอย่างที่คุณหมอบอกนะคะ ไปโรงเรียนคุณครูก็จะเป็นอีก อีกคนหนึ่งที่ช่วยดูว่าพฤติกรรมลูกเป็นแบบไหน เพราะว่าการไปโรงเรียนเราก็จะเห็นว่าจะมีรายงานจากคุณครูอยู่เสมอว่า อ่ะ เด็กคนนี้ อ่ะ พฤติกรรมเป็นแบบใดอะไรต่างๆนี่นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งพาร์ทที่จะต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่ดูแลลูกๆ เพราะบางทีพ่อแม่ก็ บางครอบครัวพ่อแม่ก็ไม่ได้มีเวลาที่จะแบบว่าดูแลลูกได้ทั่วถึง ก็อาจจะไม่ทราบเกี่ยวกับพฤติกรรมที่อยู่ที่โรงเรียนเป็นอย่างไรนะคะ ลูกเราเสี่ยงในเรื่องที่จะไปบูลลี่ผู้อื่นหรือไม่อย่างไรนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้เบรกแป๊บเดียวนะคะ ช่วงหน้ามาคุยเรื่องผลกระทบว่าทั้งเหยื่อและผู้ล่าผลกระทบที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของสองกลุ่มนี้จะเป็นอย่างไรได้บ้าง และวันนี้คุณหมอได้เจอกับเคสต่างๆ แนวโน้มทิศทางการปรับเปลี่ยนเรื่องนี้มีแค่ไหนและจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวช่วงนี้พักครู่เดียวแล้วกลับมาติดตามช่วงหน้าค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ใช่คุณสมาธิจิตผ่องใสไหมครับผมโกมินนะครับโทรจากบริษัทวีออนเพื่อแจ้งโปรโมชั่นพิเศษครับ
ฮะ คุณไปได้หมายเลขติดต่อนี้มาจากไหน ผมไม่เคยเปิดเผยข้อมูลให้กับใครเลยนะ แบบนี้ถือเป็นการฝ่าฝืนกฎหมาย พี ดี พี เอ หรือพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งกฎหมาย พี ดี พี เอ มีบทลงโทษทั้งทางแพ่ง ทางอาญา และทางปกครอง และหากผู้กระทำผิดเป็นนิติบุคคล กรรมการ หรือบุคคลที่รับผิดชอบในการดำเนินงานของนิติบุคคล อาจต้องรับผิดด้วย
แจกจริง ทองหนึ่งแสนบาท บัตรโลตัสห้าร้อยลุ้นกดดอก
หยุดก่อน ก่อนที่จะกดรู้ยังว่าไม่ใช่มิจฉาชีพ เดี๋ยวนี้มิจฉาชีพออนไลน์มักมาในรูปแบบที่คุณคาดไม่ถึง แค่คลิกเดียวคุณอาจเสียทั้งข้อมูลและเงินในบัญชี
อย่าให้ใครหลอกเอาง่ายๆ คลิกอย่างมีสตินะคะทุกคน
NBT South รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันวันนี้ที่ NBT Nakhon Si Thammarat เราพูดกันถึงเรื่องการบูลลี่กันโดยเฉพาะการบูลลี่ในโรงเรียนที่เกิดขึ้นกับน้องๆนักเรียนนะคะไม่ใช่เรื่องเล่นๆต้องเป็นเรื่องที่เราจะต้องคุยกันและช่วยเหลือกันหลายๆด้านเลยไม่ว่าจะเป็นคุณครูคุณหมอผู้ปกครองอย่างที่บอกไปนะคะเด็กจะต้องเติบโตไปอย่างมีคุณภาพดังนั้นแล้วตั้งแต่สามขวบอย่างคุณหมอบอกเขาก็อาจจะต้องได้รับการปลูกฝังแล้วว่าจะต้องเติบโตไปเป็นอย่างไรแต่วันนี้เราปฏิเสธไม่ได้ว่ามันมีเรื่องของการบูลลี่เกิดขึ้นทั้งที่โรงเรียนหรือว่าในสังคมก็แล้วแต่นะคะในหลายๆปัจจัยอย่างที่คุณหมอบอกโบทิ้งท้ายไว้ว่าเราจะมาดูเรื่องของผลกระทบนะคะเราเราเห็นบุคคลสองกลุ่มก็คือเหยื่อและผู้ล่านะคะ ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับบุคคลสองกลุ่มนี้ก่อนที่จะได้รับผลกระทบ ปัจจัยที่ก่อให้เกิด สองกลุ่มนี้เกิดจากอะไรก่อนคะคุณหมอ
โอเคค่ะ ส่วนใหญ่ปัจจัยมันก็เป็นปัจจัยผสมนะคะ
ค่ะ
ค่ะหมอขอพูดอย่างนี้แล้วกันว่าเด็กทุกคนที่เขาเกิดมาเนี่ยเขาไม่ใช่ผ้าขาวเขาเป็นผ้าขาวที่มีลวดลายมาอยู่แล้วนะคะ
อือฮึ
นี้เรามาดูฝั่งผ้าขาวที่เป็นลวดลายแบบมักจะกลายเป็นเหยื่อก่อนนะคะว่าเขาจะเป็นยังไง เด็กพวกนี้ถ้าเป็นปัจจัยของตัวเองก่อนนะคะ ปัจจัยของเด็กนะคะ มักจะเป็นเด็กที่เหมือน อ่า เกิดมาแล้วเป็นเด็กที่ค่อนข้างขี้อาย ไม่ค่อยมั่นใจ ขี้กลัว ขี้กังวล มันเป็นลักษณะบุคลิกของเขาที่ติดตัวมาอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เด็กพวกนี้ถ้าดูปัจจัยครอบครัวนะคะ มักจะเกิดจากครอบครัวที่เลี้ยงดูแบบ เอ่อ ปกป้องเกินไป ไข่ในหิน อ่ะ อย่างเช่นเลี้ยงดูแบบที่แบบ อ่า กังกลัวความอันตรายเกินไป ช่วยเหลือทำให้ทำแทนเกินไป จนทำให้ <chuckles> เด็ก <chuckles> จนทำให้เด็กเนี่ยไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเองได้ จนทำให้เด็กเนี่ยไม่มีความกล้าหาญ หรือว่า
ค่ะ
ไม่สามารถกล้าปฏิเสธสิ่งต่างๆได้ อ่ะ นี่ก็เป็นปัจจัยของครอบครัวส่วนหนึ่ง
อืม
นะคะ อันต่อมาคือปัจจัยของเพื่อนค่ะ เด็กกลุ่มนี้เนี่ย เด็กที่เป็นเหยื่อเนี่ย ส่วนใหญ่เขาก็จะมักไม่ค่อยมีทักษะการเข้าสังคมอ่ะ
ค่ะ
ทำให้เขาไม่ค่อยมีกลุ่มเพื่อน โดดเดี่ยว แล้วก็เขาอาจจะมีลักษณะ เอ่อ ตัวเขาที่มันมีบุคลิก หรือว่ารูปร่างบางอย่างที่มันอาจจะเสี่ยงต่อการถูกล้อได้ อ่ะ อย่างเช่น อ่า รูปร่างเตี้ย อย่างเงี้ยค่ะ หรือว่ารูปร่างหน้าตาบางอย่างที่เป็นเอกลักษณ์ของเขา อย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ก็คือเป็นปัจจัยทาง เอ่อ ด้านโรงเรียนค่ะ ถ้าเกิดโรงเรียนเนี่ยเหมือนเมินเฉย
ค่ะ
อ่ะ แล้วก็เด็กกลุ่มนี้ส่วนใหญ่นะ พอเขาโดนกลั่นแกล้งเสร็จนะคะ เขาก็จะยากลำบากในการสื่อสาร บาง เด็กบางคนก็มีนะคะคืออย่างเช่นอย่างเช่นเด็กที่พัฒนาการช้าอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
พอเขาโดนแกล้งแล้วเขาก็ยากมากที่จะสื่อสารออกมาว่าเขารู้สึกยังไงอ่ะ เขาโดนอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ หรือบางทีโรงเรียนก็เพิกเฉยไปเลยกับการที่เขาโดนกระทำนี้นะคะ
ค่ะ
พวกนี้ก็จะส่งผลให้เหยื่อก็ยังคงเป็นเหยื่อต่อไป ค่ะ ทีนี้ถ้าเป็นดูฝั่งปัจจัยของผู้ล่าหรือว่าผู้กระทำนะคะ อ่ะ ผ้าขาวลายนี้นะ ส่วนใหญ่เขาก็จะเกิดมาเป็นเด็กที่มีลักษณะของความที่หงุดหงิด ขี้หงุดหงิด ขี้วีน อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีพื้นอารมณ์ที่ค่อนข้างเลี้ยงยากมาตั้งแต่เล็กๆนะคะ แล้วก็มักจะมีโรคทางจิตเวชหรือว่าโรคทางพัฒนาการทางสมองของเขาที่เกี่ยวข้องค่ะ เช่น ไม่ว่าจะเป็นโรค เอ่อ สมาธิสั้นนะคะ
ค่ะ
ทำให้เขาเนี่ยขาดการยับยั้งชั่งใจนะคะ การควบคุมอารมณ์ค่ะ โรคดื้อต่อต้านนะคะ ที่ทำให้เขาเนี่ยเหมือนคุมอารมณ์ไม่ได้ แล้วก็ไปชอบกลั่นแกล้งหรือแหย่คนอื่นอยู่เสมอ
ค่ะ
นะคะ เป็นต้นนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเด็กพวกนี้เวลาพบแล้วเนี่ยเขาก็มักจะเกิดมาในบ้านที่มีเห็นภาพนั้นจนเป็นเคยชินนะคะ เช่นพ่อแม่เองก็แสดงพฤติกรรมก้าวร้าวใส่กันนะคะ หรือว่าในบ้านที่ขาดการดูแลใกล้ชิด หรือว่าการที่จะฝึกทักษะ หรือว่าการอบรมให้เด็กเขา ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่างนะคะ รวมถึงเด็กกลุ่มนี้ก็มักจะอยู่ในกลุ่มเพื่อนที่รวมกันแกล้งคนอื่นนะคะค่ะแล้วก็สุดท้ายก็คือในปัจจัยโรงเรียนก็คือ
ค่ะ
บางโรงเรียนเนี่ยพอเด็กแสดงอาการพฤติกรรมก้าวร้าวอะค่ะ วิธีการจัดการเนี่ยไม่เหมาะสม เช่นบางทีเพิกเฉยไปเลย หรือบางทีก็แก้ปัญหาโดยวิธีง่ายๆ เช่นให้นักเรียนออกไปอย่างเงี้ยค่ะ โดยไม่มีการกำกับหรือว่าจัดการอื่นๆค่ะ
ค่ะ
ของพวกนี้มันก็ยิ่งทำให้ผู้ผู้ล่าคนนี้จากโรงเรียน เอ ก็กลายเป็นผู้ล่าที่โรงเรียน บี ต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เป็นปัจจัยหนึ่งของผู้ล่าค่ะ
ก็คือเกิดการปรับ เกิดการเปลี่ยนแต่ไม่ได้ปรับ เปลี่ยนที่แต่ก็ยังเหมือนเดิมนะคะ เหมือนจะดีขึ้นแต่ก็ไม่
อืม
เพราะว่าเด็กก็ยังไม่ได้ทราบว่าควรที่จะเป็นไปในทิศทางแบบไหน ทีนี้นี่คือปัจจัยที่จะเกิดสองกลุ่มนี้ผู้ล่าและเหยื่อ ถ้าเราหาจุดเบรกไม่ได้ แล้วเรายังคงปล่อยให้เรื่องนี้ดำเนินต่อไปจากที่หนึ่งอีกที่หนึ่ง ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับสองกลุ่มนี้คืออะไรคะคุณหมอ
อืม ก็คือผลกระทบมันตามมาเยอะแยะมากมายนะคะ
ค่ะ
ถ้าเป็นในกลุ่มเหยื่อก่อนนะคะ ก็คือแน่นอนว่าเรานึกภาพตามว่าเด็กคนหนึ่งที่โดนแบบนี้ซ้ำๆ มันเจ็บที่ใจ มันเจ็บร่างกาย มันไม่มีใคร เอ่อ คอยช่วยเขาอะค่ะเขาก็อาจจะมีอันที่หนึ่งเลยคือเขาก็จะเครียดค่ะ
ค่ะ
แล้วความเครียดที่สะสมเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อภาวะอารมณ์เขาเช่นเขาอาจจะนำไปสู่โรคซึมเศร้านะคะ
ค่ะ
แล้วเวลาเขาซึมเศร้ามากๆ ไม่มีวิธีอื่นที่จะแก้ความเจ็บปวดทางใจเขาได้แล้วเนี่ย การทำร้ายตัวเองต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการกรีดข้อมือ การกินยาเกินขนาด ก็อาจจะเป็น เอ่อ ทางเลือกในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าตรงนั้นของเขาอย่างเงี้ยค่ะ รวมทั้ง อ่า เหยื่อเนี่ยบางทีเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนกลับไปเป็นผู้ล่าได้นะคะ
ค่ะ
เราเคยเห็นข่าวไหมคะ เช่น เอ่อ เราเจอว่ามีนักเรียนเอาปืนไปยิงเพื่อนที่โรงเรียน แต่พอเรา เอ่อ กลับไปที่ประวัติก็พบว่าเขาเป็นเหยื่อมาแล้วเป็น เป็น สี่ ปี ห้า ปีอย่างเงี้ยค่ะ อ่า อันนี้ก็เป็นผลกระทบที่เกิดกับเหยื่อได้ค่ะ
ค่ะ
ส่วนผู้กระทำหรือผู้ล่านะคะ แน่นอนว่าถ้าพฤติกรรมนี้ยังคงต่อไปเรื่อยๆอะค่ะ มันก็ทวีความรุนแรงค่ะ จากแค่นัก นักเรียนที่แกล้งเพื่อนก็อาจจะกลายมาเป็น เอ่อ คนที่ก่อเหตุหรือว่าก่อ เขาเรียกว่าทำให้เกิดการกฎอื่นๆทางกฎหมายอะค่ะ อย่างเช่นอาจจะทำผิดกฎหมายอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการลักขโมยนะคะ
ค่ะ
หรือว่าการใช้สารเสพติด หรือเป็นทั้งคนค้าคนขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือบางคนก็พัฒนาไปเป็นบุคลิกภาพบางอย่าง เช่น บุคลิกภาพที่ต่อต้านสังคม และกลุ่มคนพวกนี้ก็สามารถกลายเป็นอาชญากรได้เช่นกันค่ะ
ค่ะ ค่ะปลายทางก็จะไม่สวยทั้งสองทางทั้งเหยื่อเองแล้วก็ผู้ล่าเองนะคะดังนั้นแล้วกระบวนการเหล่านี้มันจะไม่เกิดขึ้นถ้าเกิดว่าเด็กได้รับการปลูกฝังหรือว่ามีภูมิหลังที่ดีเพราะถ้านั่งฟังคุณหมอแอร์บอกเนี่ยทุกอย่างเกิดขึ้นจากเบื้องหลังทั้งสิ้นนะคะต่อให้น้องที่เป็นเหยื่อหรือว่าน้องที่เป็นผู้ถูกล่าพอไปซักประวัติหรือพูดคุยกันจริงๆบางครั้งแล้วสิ่งเหล่านั้นนะมันอยู่ในใจแล้วมันทับถมกันไปเรื่อยๆเจ็บซ้ำแล้วซ้ำเล่าเจ็บที่ใจเจ็บที่กายนะคะจนทำให้เกิดบางครั้งจากผู้ล่า กลายเป็นเหยื่อจากเหยื่อก็กลับไปเป็นผู้ล่าได้เช่นเดียวกันนะคะ วันนี้ก็ถือว่าหอมปากหอมคอ เพราะว่าคุณหมอก็ยังมีอีกหลายเรื่องเลยเมื่อสักครู่ที่เราคุยกันนะคะ ที่น่าสนใจก็คือโรคดื้อ
ดื้อ
ดื้อ คุณหมอบอกมันเป็นโรคนะคุณผู้ชมนะคะ น่าสนใจมากเดี๋ยว ถ้าคุณหมอมีเวลา เดี๋ยวพี่โบจะเชิญมาพูดถึงโรคดื้อต่อในเทปต่อไปนะคะ ซึ่งน่าสนใจเป็นเรื่องที่เราต้องให้ความสำคัญ เพราะวันนี้ต้องให้ความสำคัญจากเด็กนี่แหละค่ะ เพราะว่าเขาจะได้เติบโตไปอย่างมีคุณภาพ และทุกคนจะได้เป็นส่วนร่วมในการสร้างเด็กสร้างพลังให้ประเทศชาติของเรานะคะ วันนี้เต็มอิ่มมากแล้วก็มีประโยชน์มากๆ ขอบคุณหมอแอร์มากๆที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนในเรื่องของการบูลลี่นะคะ เวลาหมดค่ะ ขอบคุณนะคะหมอ
ขอบคุณค่ะ
หวังว่าโอกาสหน้าจะได้พูดคุยกันต่อค่ะ คุณผู้ชมสามารถที่จะกลับมาติดตามรายการ NBT South รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันได้ที่ NBT นครศรีธรรมราชนะคะ ทุกวันอังคาร สิบห้า นาฬิกา ตอนนี้พยายามที่จะพูดคุยในเรื่องประเด็นสุขภาพให้มากขึ้นนะคะ เพื่อให้เรามีสุขภาพที่ดีทั้งกายและใจนะคะ จะได้มีความสุขกันทุกๆคนนะคะ วันนี้เวลาหมดค่ะ ขอลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ